สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และนี่คือเรื่องราวของทีม นิวคาสเซิล ครับ เป็นเรื่องราวของ Playmaker คนใหม่ นี่พูดแบบนี้ พูดแบบนี้ได้เลยหรือเปล่า ต้องบอกว่าเป็นข่าวคราวของโดมินิก โซบอสไลครับ Playmaker จอมทัพ กัปตันทีมชาติฮังการีครับ The Magic Magyar มีข่าวกับนิวคาสเซิลมาพักใหญ่ พักใหญ่มากๆแล้ว หลายเดือนละ ตั้งแต่ตอนใกล้ปิดฤดูกาลจนปิดฤดูกาลจนปัจจุบัน นักเตะของแอร์เบ ไลป์ซิกครับ ในวัย ยี่สิบสอง ปี ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แหมหน่วยก้านมันดีเหลือเกิน นะครับ เล่นตำแหน่งไหนได้บ้าง ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ ปีกซ้าย กองกลางฝั่งซ้าย ปีกซ้าย ปีกขวา กองกลางแบบเซนเตอร์ และ Attack Midfielder ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดครับสำหรับ โดมินิก โซบอสไล ตอนที่ผม รู้จักนักเตะคนนี้ใหม่ๆ ผมยัง เรียกชื่อว่า โดมินิกสลบสลายอยู่เลยนะ ผมว่าโซบอสไลมันอ่านยาก วันนี้กลายเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่ง ที่จะเป็น playmaker ของนิวคาสเซิลครับ เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะข่าวข่าวของนักเตะที่เราตามมานานอย่างเจมส์แมดิสันกำลังจะย้ายไปอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ได้เรียบร้อยแล้วค่าเหนื่อย เก้า ล้านปอนด์ต่อปี ค่าตัวไม่รู้ให้เขาไปตกลงกัน แต่ชาวนิวคาสเซิลบอกไม่เอาละเบื่อ เบื่อที่จะคุยเรื่องเจมส์แมดิสันละ ตามมาตั้งนาน ยิ่งรักมากก็ยิ่งช้ำมากนะ รักมากก็เจ็บมากกันแหละ เหมือนใครหลายคนที่ รักใครแล้วเขาไม่รักตอบอะ นะ และครั้งนี้เคสนี้ก็เป็นเจมส์แมดิสัน จนแฟนๆนิวคาสเซิลหลายคนรู้สึกว่าไม่เอาแล้วครับเจมส์แมดิสัน เอาคนนี้ดีกว่าโดมินิก โซบอสไลแต่ว่าเขาไม่ดีอย่างไรอ่ะ คนอังกฤษแฟนบอลพรีเมียร์ลีกไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยเห็นฝีเท้า ผมเชื่อว่าเวลาช่วงเวลาเดียวกันเวลาเราดูฟุตบอลเนาะ ส่วนใหญ่บุนเดสลีกาเนี่ยก็จะเตะพร้อมกับพรีเมียร์ลีก เราก็จะเลือกดูพรีเมียร์ลีก เราจะไม่ได้โยนฝีเท้าของโซบอสไลแน่นอน จอมทัพของอาเบเลซิกคนนี้ ย้ายมาจากเรดบูลซาบวก ก็เป็นทีมในเครือเดียวกัน เรดบูลซาบวกก็เป็นของกระทิงแดงนะ แล้วจนนั้นจนวันหนึ่งก็ย้ายมาอยู่กับอาเบเลซิก ช่วงเวลาก่อนที่จะย้ายมาอาเบเลซิกเนี่ยก็มีข่าวกับทีมในอังกฤษมากมายนะหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูล ตอนนั้นใกล้เคียงมากที่จะย้ายมาอยู่กับพรีเมียร์ลีกกับเจอร์เกนคล็อปเขาบอกว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเป็นคนที่เขาศรัทธาเขาชอบมาก ชอบวิธีการการทำงานของเจอร์เกนคล็อป แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันทำให้เขายัง ทำให้เขาได้เล่นในบุนเดสลีกากับ อาเบเลซิกแล้วก็ทำผลงานได้ดี ตลอดเวลากับอาเบเลซิก เก้าสิบเอ็ด นัดครับ ยี่สิบ ประตู ยี่สิบสอง แอสซิสต์ นั่นเท่ากับ สี่สิบสอง ประตูที่เขามีส่วนร่วม ทั้งจ่ายและยิง ครบเครื่องสุดๆ หลายคนบอก เฮ้ย อยากรู้จังเลยว่าเก่งแค่ไหน ก็ไปเปิด YouTube ไล่ดูกัน แน่นอน YouTube ก็จะพามาแต่ช็อตดีๆ ช็อตสวยงาม แต่อ้อมจิ้มลอดดากผู้เล่น เข้าใจคำว่าจิ้มลอดดากนะ อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะ จิ้ม ลอดขานั่นแหละครับ จิ้มลอดดาก เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆ จ่ายบอลไม่ถึงกับ killer pass เป็นการจ่ายแบบกล้าได้กล้าเสีย ลูกฟรีคิกก็เช่นกัน ถ้าในการจ่ายนะ เป็นการจ่ายลูกฟรีคิกแบบกล้าได้กล้าเสีย เปิดไปในพื้นที่อันตรายแล้วก็ให้เพื่อนโฉบเข้ามายิง แต่ถ้าเป็นฟรีคิกแบบที่ยิงประตู นี่ก็ไม่ใช่สายปั่นสายโค้ง โซบอสไลเป็นสายอัดเข้าไป อัดให้ลูกมันพุ่งแล้วแกว่งแกว่งแกว่ง แล้วก็เข้าประตู หรือไม่ก็เฉียด อาจจะไม่ใช่ทีเด็ดของเขาแต่ไม่เป็นไร ในทีมมีคนที่เก่งเรื่องนี้เยอะ คีแลนทิปเปีย หรือคนที่กำลังจะเข้ามาใหม่อย่างซันโดโตนาลี ถามว่าโซบอสไลจะเล่นตรงไหนในทีมนิวคาสเซิลครับ วางแผงอย่างนี้เลยดีกว่า สิบเอ็ด ตัวแรกของนิวคาสเซิลในซีซั่นหน้า โกก็คนเดิมอยู่แล้วครับ นิกโป๊ปแบ็คขวาคีแลนทิปเปีย แบ็คซ้าย อันนี้ต้องลุ้นว่าเป็นใคร เดี๋ยวมาพูดกันต่อในคลิปต่อไป ตอนนี้ยังเป็นแดนเบิร์นอยู่ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่เลย จากเซนเตอร์ไปเล่นแบ็คซ้ายแล้วทำได้ดีด้วย เก็บไว้ก่อน เซนเตอร์สองตัวฟาเบนชากับสเวนบอตแมนเป็นตัวหลักอยู่แล้ว กองกลางเก็บไว้ก่อนนะครับ กองหน้าสามตัว คาร์ลมิวสัน ทางซ้ายอาจจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอน หรืออีซักนะที่ขยับไปได้ไปเล่นได้ และทางขวาก็เป็นมิเกลอัลเมรอน กลับมาที่กองกลางที่ตำแหน่งของโซบอสไล มีสองคนที่เป็น double pivot นั่นก็คือ ลูเบน <laughs> ขออภัยบรูโน่กิมาไรและก็ซันโดโตนาลี และตำแหน่งตรงนี้ครับ playmaker ก็จะเป็นตำแหน่งของโดมินิก โซบอสไลนี่แหละ ตำแหน่ง playmaker ที่แท้จริงที่ทีมตามหามานาน แต่เขาไม่ได้เล่นเก่งแค่ตรงนี้ครับ หน้าขวาเขาก็เก่ง นั่นก็หมายความว่าเขาสามารถเล่นแทนในตำแหน่งของมิเกลอัลเมรอนได้ด้วยในวันที่อัลเมรอนไม่พร้อม อืม หลากหลายเลยทีเดียว แค่คิดภาพ มโน จินตนาการ มันก็ยกระดับทีมได้แบบเหลือเชื่อแล้วอะ นิวคาสเซิลเมื่อสองปีที่แล้ว เราลุ้นตกชั้นกันครับ ปีนี้ เราลุ้นไปถึงพื้นที่แชมเปี้ยนลีก ปีหน้านี่แหละที่ต้องพิสูจน์ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนในแชมเปี้ยนลีก จะดีแค่ไหนในพรีเมียร์ลีกในเมื่อ ทุกทีมกำลังฟื้นตัว ลิเวอร์พูล สเปอร์ เชลซี กำลังกลับมาแย่งพื้นที่นี้อีกครั้ง ความพะวักพะวงในสองถ้วย แล้วนี่คือถ้วยใหญ่ด้วย ในรอบ ยี่สิบ ปี จะทำให้นิวคาสเซิลเป๋แค่ไหน ฉะนั้นสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ squad depth หรือ จำนวนผู้เล่น ที่มีมากพอในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันครับ โจวิลล็อกเล่นได้ไหมเบอร์สิบเนี่ยเล่นได้อยู่แล้ว แต่มันก็เห็นถึงความไม่สม่ำเสมอ วันไหนที่ดีนี่ก็ โคตรดีเลย ใจ ปั่นไซก้อยโค้งๆให้เพื่อนหลุดเข้าไปยิงก็มีแล้วยิงไกลก็มีแล้วเอ็ดดี้เมอร์ฟี่ก็ เอ็ดดี้เมอร์ฟี่จาคอบเมอร์ฟี่ก็ไม่ธรรมดาตอนนี้กำลังจะได้โดมินิก โซบอสไล ไม่ว่าจะต้องปล่อยอแลงแซงแม็กซิแมงหรือเปล่า ผมว่าคนนี้เหมาะที่จะใส่เบอร์เหมาะที่จะเป็นจอมทัพคนใหม่ ในวัย ยี่สิบสอง ปีมัน generation เดียวกันกับบรูโน่ กับโตนาลี่กับบอตแมนกับอีซัก กับหลายๆคนครับกลางเก่ากลางใหม่ก็ยังอยู่ประสบการณ์ก็มี ความความมุทะลุดุดันของวัยรุ่นก็มี โอ้โห ปีหน้านี้ไม่อยากจะคิดเลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับนิวคาสเซิล จะดีหรือร้ายคงตอบไม่ได้ในวันนี้ แต่สิ่งที่เห็นคือทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนี่คือความสุขในแบบที่ชาว จอร์ดี้ชาวทูนอาร์มี่ ไม่เคยเจอมาในรอบหลายปีที่ผ่านมา ได้หรือไม่ได้เป็นคำถามที่ก็คงตอบแทนไม่ได้เหมือนกัน หลายคนบอกไม่อยากให้พูดข่าวเยอะเลย พอยิ่งออกข่าวเยอะยิ่งเสี่ยงดูเจมส์แมดิสันดิ เล่นข่าวมาสามตลาดสุดท้ายกำลังจะย้ายไปอยู่กับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่กับโดมินิก โซบอสไล ขออย่าให้พลาดเลยครับ การเสริมตัวของอาร์เบไลป์ซิกมันมันเห็นอะไรบางอย่าง เขาเสริมกองกลางเข้าไปเพียบเลย แสดงว่าเขาพร้อมที่จะปล่อยกองกลางตัวนี้ หรือเปล่า เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับอยากได้ไหมอยากได้อยู่แล้วไอ้เรื่องคำว่าอยากได้ไหมไม่ต้องถามหรอก แต่อยากได้มาแล้วเราเล่นตรงไหน มันก็เป็นเรื่องของเอ็ดดี้ฮาวแล้วแหละสิ่งที่เราต้องลุ้นสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเอาใจช่วย ขอให้เขาปรับตัวให้เร็วในบอลอังกฤษ นี่พูดเหมือนได้แล้วเลยนะ <laughs> โอเคและนี่คือเรื่องราวของกัปตันทีมชาติฮังการีครับโดมินิก โซบอสไลคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ